สวัสดีครับ ผมไอ้สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้เราก็มาจัดโปรให้นะครับกับ MG ZS ตัวท็อปตัวนี้ครับ กับโปรโมชั่นจอง 10,000 แลกเงิน 100,000 ครับ ฟังไม่ผิดครับพี่ ออกรถ MG กับป๊อปปั๊บวันรับรถเอาเงินกลับบ้าน 100,000 บาทเลยนะครับ เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่โทรเข้ามา 10 สายแรกเท่านั้นที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์เข้าที่ @popkk ครับพี่บอกเลยว่าเงื่อนไขนี้โคตรสุดยอดนะครับ ใครถูกใจเงื่อนไขนี้อยากได้นะครับ เพียงกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าอยากได้เงินแสนแค่นั้นเองนะครับพี่จัดไปหรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับผมนะอ่ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอคุยเงื่อนไขกันก่อน ป้ายแดงราคาเสนอค่าตัวอยู่ที่ 799,000 บาท หรือพูดไปง่ายๆ 800,000 บาทครับ แต่วันนี้ผมตั้งราคาขายอยู่ที่ 569,000 ไม่ขายครับ เป็นราคานิดเงินสดตัดโปรอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทแค่นั้นนะ คันนี้ป้ายแดงขาย 800,000 ดาว 190,000ผ่อน 9,000 นะครับที่ผมไปดูโปรโมชั่นมาเนาะแต่วันนี้ผมขาย 400,000 กว่าบาท ดาวแค่คันนี้นะครับ 7 บาทผ่อน 7,000 กว่าครับ สุดๆครับ เงื่อนไขของผมนะ คือเอาง่ายๆ ถ้าไม่เอาเงินกลับบ้านนะครับ มาทำเป็นส่วนลดนะ ก็จะเหลือ 400,000 กว่า ผ่อนแค่ 7,000 กว่าต่อสัญญานะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันบ้างว่าคันนี้จะสวยหยดขนาดไหนครับ นี่นะครับพี่ จัดให้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องขอบอกนะว่าตอบโจทย์แบบ city car ชีวิตในเมืองนะพี่นะ ก็เป็นเครื่องยนต์ ที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับสวยๆแล้วเครื่องยนต์รับประกันนะครับพี่1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะ ถ้ามีปัญหาก็ส่งเจ้าที่ไปดูแลถึงที่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนเราก็ไปดูแลได้หมดเลยนะครับผมนะ รถก็รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับ ถ้ามีก็เอามาคืนครับพี่นะ เพราะเราการันตีว่าไม่มีแน่นอนนะครับผม นะครับอ่ะส่วนในเรื่องของ body รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็สวยๆครับ ไฟหน้าแบบ ตัวนี้นะครับเป็นไฟ daytime running นะครับ จะติดตลอดเวลาเลยนะครับ สวยมากนะ ดูครับ แม็กมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะครับ ถ้าขัดเงาจะสวยกว่านี้อีก อันนี้คือเดิมๆครับ เปื้อนๆนะครับ ขับมาลูกค้ามาขายนะครับ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวครับ ตัวนี้มีนี่มาให้ด้วยนะครับ ข้างหลังมาให้ด้วย เดี๋ยวตัวนี้มีซันรูฟเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบาย option กันหน่อยนะครับผม ดูในเรื่องด้านหลังครับ ด้านหลังก็สวยนะ เป็นไฟ LED นะ ถือว่าสวยมากนะพี่ ป้ายแดง 800,000 เหลือ 400,000 กว่า ไม่ใช่4ปลายนะ 4กลางๆด้วยนะครับ โคตรคุ้มเลยพี่ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อราคาเต็มนะ คนแชร์นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วถ้าอยากได้นะ คอมเมนต์ว่าแชร์แล้ว เอาไป 20,000 นะ ย้ำคนแชร์ 20,000 คนซื้อ
100,000
นะครับ โคตรสุดนะครับผมนะ ผมบอกเลยว่าผมมันก็สุดยอดนะครับพี่ โอเคนะครับปึ๊บชึบนี่ตอนเปิดอย่างนี้ครับ เป็นไง เดี๋ยวบางคนบอก เอ้า เปิดด้านหลังยังไง เปิดอย่างนี้ครับ เป็นไงพี่ ด้านหลังนี่บอกเลยว่าสัมภาระได้โคตรเยอะดูดิ นะครับ ดิ ดูดิ โคตรเยอะ อันนี้ครับ อ่ะ อันนี้ความสูงขนาดน่าจะเมตรหนึ่งนะครับผม ใส่เข้าไปครับ เหลือๆนะครับผมสุดยอดนะครับผมนะโอเคครับตัวนี้มาพร้อมกล้องหลังนะยังไม่พอยัดเซ็นเซอร์เข้ามาให้ด้วยนะพี่สุดยอดมากนะครับนี่ เสียงน้ำมันนะครับเบนซินนะครับรองรับถึง E85 นะครับผมนะแต่เติม 91 นะครับบอกเลยอ่ะเปิดด้านหลังครับโอ้โหเปิดเข้ามาก็รู้สึกแบบ ความ luxury ของมันอะนะครับผมนะตัวท็อปเนาะตัวนี้เป็นหนังนะครับสีน้ำตาลตัดโคตรสวยนะภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับพี่ก็สวยๆมาให้นะครับอ่ะ โอ้โหพื้นที่บนหัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเหลือโคตรเยอะครับพี่นะเบาะหนังได้ริมน้ำตาล โคตรลงตัวนะครับ ด้านหลังนั่งสบายนะ ผมโอเค มาดูในร่างของด้านคนขับกันบ้างนะครับและออปชั่นแบบคร่าวๆนะครับผมมาเข้ามาครับต้องขอบอกนะว่า MG น่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่เอาระบบรองรับเสียงภาษาไทยเข้ามานะครับผมนะ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ เปิดกระจก ใช่ โอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นไง นะครับเสียงมันเบาอ่ะนะครับผมนะ แล้วมาดูเดี๋ยวมาดูสิ่งนี้ต่อครับดูตรงนี้ดูตรงนี้ครับในเมื่อรถมันราคา 800,000 ออปชั่นมันต้องจัดหนัก <laughs> เอานะตื่นหมดนะครับเอามา เปิดซันรูฟ เป็นไงครับพี่แล้วซันรูฟแบบเต็มบานด้วยนะนี่ครับบอกเลยว่าที่สุดดูดิ ไปอีกไปอีกนู่นไปนู่นนู่นไปโอ้โหดูนะครับเข้ามาแบบ โคตรดีโคตรสบายพี่ผมบอกเลยนะครับนี่เป็นไง นะครับจะมีคันไหนอะที่ได้เงื่อนไขนี้ครับด่วนนะพี่นะเป็นไงครับพี่โคตรสุดยอดนะครับผมเป็นไงฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มนะครับผม สุดยอดผมบอกเลย เสียงเพลงเพราะทุกอย่างเพราะลงตัวนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับป้ายแดงสงวนราคาอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาทนะครับดาวประมาณ 190,000 ผ่อน 9,000 วันนี้ผมมาขายให้ 400,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 7,000 กว่าต่อสัญญานะครับวันละลูกเอาเงินมาแค่ 7 บาทแค่นั้นแหละนะครับผมนะหรือถ้าซื้อราคาเต็มนะครับคนซื้อใน 100,000 คนแชร์ได้ 20,000 ไปนะครับก็โคตรคุ้มค่าเลยนะครับโทรเข้ามาด่วนที่เบอร์ 097 939 3944 หรือแอดไลน์นะ @POPKK นะครับเป็นไลน์ทีมงานป๊อปอายเลยนะครับหรือจะเข้ามาหน้าร้านอยากให้ป๊อปดูแลเป็นการส่วนตัวก็บอกว่านัดป๊อปอายไว้ถ้าไม่ได้บอกเขาก็จะเวียนตามคิวนะโอเคนะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มมากอ่ะ วันนี้ก็ถือว่าไหนๆก็ได้ MG แล้วนะครับเดี๋ยวผมจัดให้อีกสักคันก็คือ MG3 นะครับก็ป้ายแดงประมาณ 600,000 นะผมขาย 300,000 กว่าไม่ครับผมให้วันนี้ 200,000 กว่าพอเฉพาะในวิดีโอนี้นะครับถ้าใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเอา ZS หรือ MG3 ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเนาะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายซาเลโต้